CB 650R ที่ได้รับการอัปเกรดใหม่หมดแบบ All New จะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง คลิปนี้ผมจะพาทุกท่านไปชมทั้งตัวธรรมดา ตัว E-Clutch และตัวแต่งเลยครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอ้นแชมเปี้ยนชิพอีกครั้ง ในครั้งนี้ All New Honda CB 650R มาพร้อมกับคอนเซปต์ Ace of the Road มันเป็นบิ๊กไบค์แบบ Naked สไตล์ Neo Sport Cafe ที่มีความโดดเด่นตรงไฟหน้าทรงกลมแบบ LED มีดีไซน์เส้นสายด้านข้างที่ดูบึกบึนสมกับเป็นรถบิ๊กไบค์มีช่องจ่ายไฟใต้เบาะแบบ USB Type C เบาะคนนั่งและคนซ้อนถูกปรับรูปทรงใหม่ ทางด้านส่วนท้ายรถและไฟท้ายก็ได้รับการออกแบบใหม่ให้มีความลงตัว และให้อารมณ์สปอร์ตยิ่งกว่าเดิม สิ่งที่น่าสนใจจนไม่พูดถึงไม่ได้เลย คือการที่ทาง Honda ได้เลือกที่จะติดตั้งเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดอย่าง Honda E-Clutch ลงในรถรุ่นนี้เป็นครั้งแรกของโลก โดยเทคโนโลยีนี้จะทำหน้าที่ควบคุมระบบคลัตช์ด้วยไฟฟ้าทำให้ผู้ขับขี่สามารถเปลี่ยนเกียร์ได้ทันทีโดยไม่ต้องกำคลัตช์ ดังนั้นการขับขี่ CB 650R จึงมีความสนุกเร้าใจ และสะดวกสบายอย่างที่ไม่เคยมีที่ไหนมาก่อน โดยเรื่องของระบบ e-Clutch อย่างละเอียดเนี่ย ผมได้พูดไว้ในคลิป CBR 650R แล้วนะครับ ใครที่อยากรู้ก็สามารถไปดูคลิปนั้นต่อจากคลิปนี้ได้เลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ในนี้นะครับ ขุมพลังเครื่องยนต์ยังคงใช้เครื่องยนต์แบบ4สูบเรียงขนาดความจุจริง 649 ซีซี ระบายความร้อนด้วยน้ำ เคลมพละกำลังมาที่ 93.87 แรงม้า และมีแรงบิด 63 นิวตันเมตรที่ 9,500 รอบ ทำให้ตัวรถสามารถตอบสนองคันเร่งได้ดั่งใจสั่ง ถังน้ำมันสามารถจุเชื้อเพลิงได้ 15.4 ลิตร มาพร้อมกับหน้าจอเรือนไมล์แบบ TFT ขนาด 5 นิ้ว ดีไซน์ใหม่ สามารถแสดงผลได้ครบครัน สวยงามมากยิ่งขึ้น มีระบบ Honda Smart Voice Control System ทำให้ผู้ขับขี่สามารถสั่งการด้วยเสียงผ่านแอปพลิเคชัน Honda Road Sync ได้อย่างสะดวก พร้อมกับระบบป้องกันรถเสียการทรงตัว Honda Selectable Torque Control ส่วนระบบกันสะเทือนหน้าจะใช้โช้คอัพหัวกลับแบรนด์ Showa SFF BP ขนาด 41 มิลลิเมตร ส่วนด้านหลังจะเป็นโช้คเดี่ยวที่สามารถปรับตั้งระยะ preload ได้ถึง 10 ระดับ ทำให้สามารถตอบสนองต่อการใช้งานที่หลากหลายได้ดี ระบบเบรกด้านหน้าใช้ดิสเบรกคู่ขนาด 310 มิลลิเมตร ทำงานร่วมกับคาลิปเปอร์เบรกแบบ Riding Mount 4 ลูกสูบ ด้านหลังเป็นดิสเบรกเดี่ยว 240 มิลลิเมตร มีคาลิปเปอร์เบรกลูกสูบเดี่ยว และมีระบบความปลอดภัยอย่าง ABS แบบ 2 Channel นอกจากนี้ยังมีระบบไฟฉุกเฉินที่จะกระพริบเองอัตโนมัติเมื่อทำการลดความเร็วลงอย่างรวดเร็ว ส่วนล้อจะใช้ล้ออลูมิเนียมหล่อขึ้นรูป All New Honda CB 650R จะมีให้เลือกทั้งหมด 3 สี คือสีดำ Matte Gunpowder Black Metallic สีแดง Candy Chromosphere Red และสีเทา Pale Smoke Grey ราคาแนะนำรุ่น Standard ไม่มี E-Clutch เริ่มต้นที่ 312,100 บาท โดยไทย ฮอนด้าเปิดรับจองทั้งรุ่น Standard และรุ่น E-Clutch เลยนะครับสำหรับตารางผ่อนตัวนี้ผมนำมาให้ทุกท่านดูเพื่อที่จะได้พอกะได้นะครับ ว่าต้องดาวน์และผ่อนประมาณเท่าไหร่ แต่ถ้าท่านผู้ชมต้องการตารางผ่อนที่ถูกต้องจริงๆเนี่ย ผมแนะนำให้ไปขอทางผู้จำหน่ายเลยจะดีกว่า เพราะตารางผ่อนอาจจะแตกต่างกันออกไปตามโปรโมชั่นของแต่ละช่วงเวลานั่นเอง สุดท้ายนี้ขอทิ้งท้ายด้วยภาพเปรียบเทียบตัวรถระหว่างตัวธรรมดา ตัว E-Clutch และตัวแต่งแบบพอกรุบกริบไว้ให้ชมกัน เป็นยังไงบ้างล่ะครับ เมื่อท่านผู้ชมเห็นรถรุ่นนี้แล้ว คิดยังไงบ้าง คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ชื่นชอบรถบิ๊กไบค์ไฟกลมนะครับ ก็สามารถไปดูคลิป CB 1000R ที่ผมทำไปแล้วได้นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ในนี้เลยนะฮะ และถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ที่น่าสนใจแบบนี้อีกมากมายไงนะฮะ และแล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับ นั่นก็คือช่วงคำคมท้ายคลิปนะครับ สำหรับคำคมท้ายคลิปของตอนนี้ ก็จะมีอยู่ว่าทำงานครอบจักรวาล แต่ว่าเงินผ่อนจักรยานยังไม่พอ <laughs> อยากได้ CB 650R สักคัน แต่เงินไม่พอครับเพื่อนๆ <laughs> ขอตัวไปเก็บเงินก่อนนะครับ แล้วยังไงอย่าลืมกลับมาพบกันใหม่อีกทีนึงในคลิปหน้านะครับผม